อัวไม่อยากจะพูดว่าเป็นเพราะกำพืช เอาโห่เนี่ย มันแพ้ให้ความชั่วต่างหาก ดูอย่างอเล้งอาไซอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมฐานะ มันเหมาะกับทำทำตัวเหลวไหลมากกว่าเยอะอียังรักดีเลย
จริงของลือ อัวละดีใจจริงๆที่สองพี่น้องอ่ะตั้งใจมากอบกู้ตระกูลอัน ถ้าโฮกับพวกมันโดนจับนะเลือกทุกอย่างจบอัวจะไปสู่ขอพลอยแห่ใส่สักที
แกสองคนพูดว่าไอ้เล้งกับไอ้ไซมันร่วมมือกัน
แล้วลือเป็นใคร
ฉันก็เป็นคนที่แกพูดถึงอยู่ไง บอกมา ไอ้สองพี่น้องนั่นวางแผนอะไรกัน บอกมา
ล้างปีก็ยังอ่ะวัวก็จะไล่เลิงเล่งอ่ะ ไอเอ็ก
หนีไปหนีสองคนหนีไปแล้วหนีไป
เอก
ตายยากนะนะมึง
แล้วแล้วมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะเฮ้อ
มาได้ยังไงไม่ต้องสนหรอกแต่คราวนี้แกไม่รอดแน่
ไอ้เอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อาศัยระวัง
ไอ้ไซ มึง
อาศัยระวัง ระวังนะ
มึงเฮ้ย
ไอ้ระวังนะ
มึง
ระวัง
ไป ทุกคนครับช่วยด้วยมีโจรปล้นไปช่วยด้วยไปกูช่วยครับ
ไป ด้วย
อาเหมย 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 อาเหมย
ป๋า
อาเหมย
ป๋า ป๋าป๋าป๋าต้องไม่เป็นอะไรนะฉันจะพาป๋าไปโรงพยาบาล
อะไร คือ ลืมมีคุณสมบัติเป็นหมอเต็มตัวแล้วนะ อาพลอย อาพลอย ว่า ว่าเสียดายที่อัวไม่ได้ไปขอเลยอาศัย อัวฝากลือ ไปขอพลอยอาศัยด้วยนะ
เออเอาหัวครับ หรือว่าจะทำตามที่ลูกขอนะไม่ต้องเป็นห่วงนะ ว่าจะทำเอง
อาศัย อัวกับอาเหมย มีความสุขและดีใจมาก ที่ ได้ลือเป็นลูก
ป้า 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 ป้า
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจอ